น้องจะไปเปิดกล่องสุ่มที่บ้านนะคะ
ใหญ่ไปเลย ពីណាអូនយកអានឹងមួយហើយយកអាពណ៌លឿងមួយទៀតហ្នឹងពណ៌លឿងយកកង់ហ្នឹងអឺហើយអាស៊ីជម្ភូនោះមួយទៀតហ្នឹងយកអត់អឺចង់បានអាណាយកអាហ្នឹងយកអត់ឥឡូវអូនចង់បានអាណានោះឥឡូវអឺได้ใช่ไหมอันเดียวพอไหน
ใช่แม่
เอาสามกล่องสามอัน
3 กล่อง 50
50เย่เยอะแต่เปิดนะแต่
จุ่ม20 บาทนะ3จุ่ม50 6จุ่ม100ครับ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะ
ไปกลับบ้านไปเปิดที่บ้าน
น้องจะไปเปิดกล่องสุ่มที่บ้านนะคะ
ใหญ่เลย
วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มที่เราซื้อมาจากตลาดนัดกล่องละ 20 ซื้อมา 3 อัน 50 บาทนะคะ เราจะมา unbox Powerpuff Girls กันนะคะ มาแกะกันเลยแล้วว่าจะน่าจะได้ตัวนี้นะแกะกัน โอ้ย เอา
ฮะ
น่ารักนะมา
เอาแกมือสบู่อะไรแกมือสบู่
เปิดอันนี้นี่ได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นน้องหมีเนยมาแกะกันเลย อ๋อทำไมไม่ออกมา นี่ เป็น อันนี้เดี๋ยว ได้เป็นน้องโดนัทนะคะ นะกล่องสุดท้ายอะ โกงปะเนี่ย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่
อะไรดีนะได้ตัวไหนโอเค
น้องหมีเนยก็จะได้เป็นน้องหมีเนยโดนัทนะคะ ที่ใส่ห่วงยางโดนัท แล้วก็ Powerpuff Girl Powerpuff Girl ก็จะได้เป็น สีเขียว เหมือนสีเขียวนี้เลยนะ อ่ะจะโชว์ให้ดู สีนี้เลยนะ เฮ้ย นี่ ก็ ตัวนี้หลอกลวงกันชัดๆนะคะ ได้แต่หัว นี่ จะไม่ให้แม่บอกว่าคือตัวนี้ ตัวที่เราอยากได้ที่สุดก็คือตัวนี้นะ บ๊ายบายค่ะ